ตากลมพึ่งตำล่าง ภาษาทนท่านพระพานวังต้อง พระพานจะอาจารย์หัวทำเผากลางใบ มาคึกคักเอายักเขี้ยวเลย พอเรือพายใบรอลิงใจล่าง แหวนอยู่เนี่ยบอสลาเงียบน้อง พอลูกชี้หนวดดาวขอเชื้อข้ามาลอง
อืมสอเสือดาวคะนอง
มาสาวสาวพอหีบสายผ้าพอจุดาแคบหนัง พออ่านงองของตาเออ
โอเคถึงอันนี้ด้านหลังมีอะไรมั่งด้านหลังมีอะไรมั่งหรอก
มามา มามีอะไร
เปิดเปิดคือข้างหลังมีอะไรมั่ง มีมีมีเด็กอะไรมั่งน้องลองนับเป็นไหม
โอเค
มีเด็กอะไรมั่ง
มีอะไรมั้ง
ไม่ใช่ข้างหลังนะ